สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกันกับช่อง เฟิร์ส ชาแนล เนาะจ้า ฝากพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง เฟิร์ส ชาแนล แหน่เด้อจ้า มาเบิ่งกันจ้าว่าเขาเฮ็ดกันจั่งใด คอกงัวมันมีสองฝั่งเนาะพี่น้อง มีสองจั่งซี้ เราก็ปิดคอกนี้ไปไว้ฝั่งนั้นเนาะจ้า นี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราต้องเกต พอเกตเข้ามา มาเบิ่งกันจ้า นี่แฟนเพิ่นเกตมาแล้วจ้านี่เกตเข้ามา มันก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้ะ อันนี้ใส่เราใส่สามเฮ็ดเป็นสามล็อก คอกหนึ่งเราเฮ็ดเป็นสามล็อก เกตตรงกลางเข้ามาให้สุด จะเกตออกไปให้สุด สุดพุ่นเลยจ้ะ ชีวิตคนในเกาหลีบ่แม่นสำบายจ้า ก็เป็นคือจั่งเห็นนี่ล่ะจ้ะ งานทุกงานในเกาหลีบ่มีงานสำบายพี่น้อง แล้วก็บ่มีงานลำบากเกินความสามารถของคนเราเนาะ นี่แฟนกำลังจะตักข้าวมา มันจะเฮ็ดให้มันเคิ่งจ้ะ เข้ามาใกล้ก็ย้านพี่น้อง เขาก็เกตเต็มนี่เขาก็เอาไปเทจ้า เทจ้าไปแล้ว ตักเสร็จนี่ตักเสร็จล็อกนี้แล้ว ก็จะไปเอาแกบมาใส่คือล็อกนั่นล่ะจ้า ไปเอาแกบมาใส่ อันนี้คือเสร็จแล้วเนาะจ้านี่ เพิ่นก็จะไปเอาแกบมาใส่ มารอเบิ่งตอนเอาแกบใส่พี่น้องว่าจะเป็นจั่งใด โอเค ตอนนี้ตักแกบใส่แล้วพี่น้อง เอาแกบใส่แล้ว แต่ว่าก็นี่ เอาแกบใส่ เบิ่งสิมาเปิดคอกงัว มาปิดคอกงัว งัวก็ส่องลองอยู่นั่นพี่น้อง มาเบิ่งกันจ้า มาเบิ่งไปนำกันยาวๆจ้ะมื้อนี้ เกี่ยให้อาหารงัวเสร็จแล้วเนาะจ้ะ ทำความสะอาดแล้วก็มาปิดคอกให้แฟนเนาะจ้ะ เบิ่งเบิ่งเขาเกตเขาตักแกบใส่อยู่เนาะพี่น้อง ตักแกบใส่คอกงัวให้ เจ้าของก็มาปิดคอกบ่มีหยังหลายพี่น้องงานฟาร์มงัว มื้อใด มื้อใดเบิ่งเบิ่ง เบิ่งงัวโลด ตัวใหญ่คัก มาจ้ะ งัวมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง เก็บ อันนี้ก็แกบคือบ้านเฮาล่ะจ้านะ งัวเกาหลี มีแต่ตัวใหญ่ๆ ม่วนหลาย แกบมันก็ไงเนี่ย เบิ่งงัวตัวนี้พี่น้อง ตัวใหญ่คัก เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปไป มีหมู่ในเฟซในละนี่เนาะจ้ะถามว่างานฟาร์มงัวมันยากบ่งานหนักบ่ มันก็บ่หนักจ้ะมันก็ได้ มันแหละคันจั่งฟาร์มงัวขุน โดยตรงนี่ก็สิมีแต่งัวเถิกมันก็สิบ่ได้ยากนำงัวน้อยงัวหยังเนาะจ้ะ สิยากแหน่แต่ได้มาเกรดขี้นี่แหละ เกรดก็ใช้รถเนาะพี่น้องก็บ่ได้ยากอิหยัง เกรดขี้เพิ่นก็ใช้รถมันบ่ได้ยากหยังเราหลายพี่น้อง คอกหนึ่ง บางคอกก็สิมีหกตัวบางคอกก็สิมีเจ็ดตัว มีแปดตัวไปจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่คอกงัวเพิ่นใหญ่ โล่งดี ถามว่า มีคนถามเข้ามาว่า มันเหม็นบ่ ก็มันก็เหม็นอยู่พี่น้องก็คือเหม็นขี้งัวน่ะเนาะ บัดนี้หั้นขี้งัวขุนมันก็กินแต่หัวอาหารบ่คือจั่งอั่นงัวที่กินหญ้ากินหยัง งัวขุนซุมนี้กินแต่หัวอาหารบ่มีเฟียงบ่มีหยังให้กินเนาะจ้ะ กินแต่หัวอาหารอย่างเดียว งัวมันหยอกกัน เนี่ยจ้ะเพิ่นก็ขับรถมาตักแกบใส่จั่งซี้ล่ะจ้ะ คอกนี้งัวมันหลายคอกนี้งัวมันหลายก็ใส่อั่นตักกับอีกครึ่งหนึ่งพี่น้อง อันนี้งัวมันปกติหกโตก็ใส่ตักหนึ่งงัวตอนเช้าแล้วทำความสะอาดก็คือบ่มีหยังเฮ็ดล่ะพี่น้องบัดนี้ทำความสะอาดเสร็จก็เสร็จแล้วยามมื้อเช้าก็มารอมาเกลี่ยงัวอีกตอนห้าโมงมึงมันม่วนคือหยังนี่เดะมันได้เล่นแกบเล่นหยังอืออยู่นี่ดีอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ได้อั่นเกรดที่มันแบบว่ามันหลายมันหนาอิหยังจั่งซี้นะสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าเบิดเสร็จแล้วเนาะจ้าการเกรดขี้ออกจากคอกงัวเนาะจ้าก็บ่มีหยังจ้าฝากพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่อง เฟิร์ส ชาแนล แหน่เด้อจ้าสวัสดีจ้า